อาจจะปักเข้าไปข้างนึงก็ได้หรือจับเลยก็ทำก็ได้ปัก ข้างนึง พยายามให้เขาทำเองบอกข้างๆอย่างนี้นะลูกนี่ปึ๊บสวยรู้สึกว่ามันเข้ามาเก็บของเขาที่เก็บของผมนะแต่ใช้วิธีการนี้
ว้าว เก่งมากเลยเลยนิดเลยหน่อยไม่เป็นไรอ่ะตรงนี้ด้วยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูกตรงนี้
ปักเสร็จแล้วนะ ไม่ก็เราก็จิ้มให้เขาไปเลย
ใช่ ว้าวจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วลูกเดมี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เออเอาตรงนี้ด้วยนะนี่นี่เจนี่เดมี่นี่ ใช่
คราวนี้ สุดท้ายแล้ว
เออตรงนี้
ดอกซากุระ
ใช่
ซากุระนะครับจะใส่สองข้างก็ได้หรือจะใส่ข้างเดียว
ตรงโบโบ
แนะนำเป็นข้างเดียวดีกว่า
โอเค
เพราะเราต้องเร็วต้องไวนะครับในการ แต่ยิ่งเราอยู่เยอะ
สอง สาม สี่อ่ะไปโรงเรียนไปยาวๆไปยาวๆเดี๋ยวไม่สวยต้องไปยาวๆทำยาวๆไปโรงเรียนกลับบ้านไปโรงเรียนกลับบ้านทำยังไง ไปโรงเรียนกลับบ้านทำยังไงไปโรงเรียนกลับบ้านทำยังไงอ่ะไปโรงเรียนทำดีๆทำดีๆเออถ้างั้นสวยๆอ่ะลากกลับมาด้วยลากกลับมาด้วย no เออโอเค beautiful โอเค โอเคโอเค
ทุกคนพูดกัน
โอ้โห หมดยังตัวหนอนหมดยังตรงนี้ด้วย เลย ลงตรงขาวๆ good girl เลยเนี่ย good girl ขาวนะเอาขาวๆทั้งหมดเลย ใช่ ว้าว อย่าให้เลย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 ลูกระวังเลย สวย สวยอย่าให้เลยอย่าให้เลยอย่าให้เลยลูกอย่าให้เลยอย่าให้เลยอ่าข้างล่างด้วยข้างล่างทั้งหมดเลยขาวๆอย่าให้เลยอย่าให้เลยอ่าข้างล่างข้างล่าง สวยเติมสีหน่อยเติมสีหน่อย ใช่ เออสวยลูก เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มช่องนี่ เติมสีได้นะเติมสีมาใส่ข้างล่างได้ สวย ถึงไหมถึงไหมอ่ะจ้ะอ่ะ นี่นี่อ่ะยืนตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่ถึงนี่อ่ะยืนเลยดีกว่า อ๋อ
น้องฟ้าไม่ใช่ น้องฟ้า แล้วไปทำเขาสมมติน้องปัด สีไปโดนเขาก็ทำใหม่เนาะ